สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว สินค้าสั่งมาจาก Lazada นะครับผมเป็นเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าซื้อในห้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สามเก้าเก้า หรือถูกสุดก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ครับตัวนี้ ต่อให้เรียบร้อยครับเอาไปเสียบใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเสาอากาศ สัญญาณดิจิตอลนะครับ ตัวนี้สำหรับนอกบ้านนะครับ แต่ว่าที่ผมจะใส่นี้คือจะเอาไป ไว้ด้านนอก โดยที่ไม่ตั้งเสานะครับ ตอนนี้เปิดทีวี ใช้เสาอากาศ ใช้เสาอากาศตัวนี้อยู่ ครับ ไม่ได้ตัวเก่าจะไม่มีสัญญาณ เป็นเสาอากาศภายในบ้าน ตัวนี้จะไม่มีสัญญาณเป็นเสาอากาศดิจิตอล ภายในบ้านตัวเก่า ตัวนี้ครับ ลองเชื่อม ลองค้นหาดูนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าหาสัญญาณยังไม่ค่อยเจอ ครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่เจอดิจิตอลทีวีเลย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไม่เจอสักช่องเลย ต่อไปเราจะไปเสียบ เสาสัญญาณที่เราซื้อมาใหม่นะ อันนี้เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะครับ เราลองเสียบดูก่อน ว่าไว้นอก นอกบ้านโดยที่ไม่ตั้งเสาจะเห็น จะมีสัญญาณไหม เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาจูนใหม่ กดจูนดูอีกแล้วครับ เอา นี่เราจะเอาแต่ดิจิตอลอย่างเดียว มาแล้วครับ สิบสี่ ช่อง ยี่สิบสอง ช่อง สามสิบ ช่อง สามสิบแปด ช่อง ถือว่าใช้ดีครับตัวนี้ สแกนเร็วมาก
ยังมีสถานการณ์อื่น
อ่า
ๆที่ต้องติดตามกันนะคะ
ในที่สุดทีวีเราก็ดูได้
ไปที่จีนกันก่อนค่ะ ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้มณฑลหูเป่ยเมืองชางชีนะคะตอนนี้มีฝนตกหนักมากทำให้ชาวบ้านติดอยู่ในบ้านหลายหลังคาเรือนค่ะ
ครับ นี่ ช่องห้า ต้องดูช่องช่องสามช่องเจ็ดประมาณนี้
ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยของจีนต้องเร่งอ
ส่วนใหญ่จะดูช่องสาม อ่า ครับ
แฟชั่นที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ชัดเจนครับผมโดยที่ไม่ต้องขึ้นเสาอากาศ
ถ้าเหงื่อผมใส่อย่างนี้คอจะหายไปเลยไหมเนี่ย
แค่เอาไว้
ชุดไหนจะปัง ชุดไหนจะพังติดตามได้ใน
นอกหน้าต่างครับ
Dress
ก็เราอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ
จัดให้ สี่ กรกฎาคมนี้ สิบแปดนาฬิกา
ถ้าอยู่ต่างอำเภอ ออกนอกเมืองไปก็ต้องขึ้นเสาอากาศครับ
แต่ในวันนี้นะคะ
สรุปว่าใช้ดีมากเลยครับ
มีคนที่ทำออกมาพลาดมาก
ชัดเจน ต่อไปก็จะมาเก็บ
อยู่สามจานด้วยกัน
รายละเอียดสายพวกนี้ให้มันเรียบร้อยครับ
จานที่พลาดมากที่สุดจานแรกเป็นของ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ